สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อจะพาทุกคนมาปลูกผักบุ้งกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำ โดยที่เราจะปลูกในขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เป็นการรีไซเคิลขวดน้ำดื่มนะคะ ขนาด 1 ลิตร มาตัดให้เป็น 2 ส่วนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเอามาเจาะรูฝั่งด้านฝานะคะ เพื่อที่จะใช้ปลูกค่ะ เจาะรูตรงฝาแล้วก็ด้านข้างของขวดนะคะ ให้มีลักษณะตามในคลิปเลยล่ะค่ะ การเจาะรูแบบนี้นะคะ ก็เพื่อให้เป็นรอยต่อระหว่างน้ำและก็ดินนะคะ รากของผักบุ้งจะชอนไชไปหาน้ำ โดยที่เราจะไม่ต้องรดน้ำเลยล่ะค่ะ หากไม่มีหัวเจาะแบบนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ตะปูนะคะ เผาไฟร้อนๆนะคะ แล้วก็เอามาเจาะได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเอาด้านฝานะคะ ไปกรอกดินใส่ให้เต็มนะคะ ในส่วนของดินนี้นะคะ เราจะต้องปรุงให้สำเร็จ โดยส่วนผสมนะคะ ก็จะมีมูลสัตว์ 1 ส่วนนะคะ แล้วก็หน้าดินอีก 1 ส่วน แล้วก็วัสดุในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้งหรือแกลบ ขุยมะพร้าวอีก 1 ส่วนค่ะ ส่วนฝานี้เราจะใช้สำหรับการปลูกนะคะ ส่วนด้านก้นขวดเราจะเติมน้ำเข้าไปเพื่อให้ความชื้นสำหรับการปลูกผักบุ้งกันนะคะ ใช้น้ำนะคะ เติมลงไปในส่วนของก้นขวด แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาส่วนฝาวางลงไปนะคะ พร้อมที่จะปลูกแล้วล่ะค่ะ เราจะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เอาเม็ดผักบุ้งโรยลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาขุดดินให้เป็นร่องนะคะ เพื่อที่จะใช้วางขวดผักบุ้งของเรานะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้มีพื้นดินแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นพื้นปูนนะคะ สามารถวางในตะกร้าก็ได้ค่ะ ก็ข้ามขั้นตอนการขุดดินตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขวดน้ำล้มนะคะ พอขุดได้เป็นร่องแบบนี้นะคะ เราก็จะนำขวดมาวางลงไป แล้วก็นำดินที่ขุดออกมานะคะ กลบด้านข้างของขวด เพื่อยึดให้ขวดไม่ล้มค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยเมล็ดผักบุ้งลงไป แล้วก็กลบด้วยดินด้านหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็รดน้ำซ้ำทุกวันนะคะ เพื่อให้เมล็ดผักบุ้งงอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำอีกต่อไปค่ะ อายุ 7 วันค่ะ อายุ 14 วันค่ะ ใกล้จะได้รับประทานแล้วนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ